ป้าชื่อทำไัยโตทิกคือปลาแขากแต่ตลาดที่พสองป้ามาปลาแขกอายุ55ปีป้าเป็นแม่ค้าในขายของที่แผงป้าข้างหลังขายาทุกวันเยุเเด้ชมซึ่มีป่ป้าจากทุ่มจรงดีเทียทเท่ยงวันจะไม่ไปถึงเที่ยงวัน สุดภายของโรคดเข้ามันมาเป็นเวลาแับที่นี้อันแราเป็นโรคกดไหลย,ย้อนกับโรคกระเพาะก่อนนี้ต้องเข้าเข้าโรงพยาบาลเทศจุลทรรศน์ต้องเข้ามาตลังมื้ไปหาหมอเพรัคารน่ะยาใี้มันเป็นเยลอนเยลอนห้างกที่ดลมาอันไปบางทีกวเดือนหนึงใส่ครั้งนึง อายาหมดอายาหบ้านตูายา้ายาีตัหลังมาเหยจะ,จไ,ะไปไมะฮูวใหญ่แต่เพืแนะนำกินมะฮหนี่ตอนเวลาปวดมันมันจะปวดแสบปวดร้อนตรง้อนี่นะมันจะร้อนอ่อนอก,กิน,นอยก็จะไ,ได้พอรูกสึกวจาปวดท้องก กินข้าวตังเลยทีแรกจองเดียวจองเดียวแล้วทีนี้มันจะอยู่เพิ่มขึ้นมาติดสองจอ,องที่เราแล้วกับแป๊บเดียวก,กับคนม่อีกก็ิไปอีกเพิ่มมาติดสามซองแล้วทีนี้หา่างต่อช่วงช่วงเก็บท้องต่อต่อช่วงเื่องคืนช่วงนี้นะมันจะ ละมันจะเว้นเว้นวันกับทีมทุกวันทุกวันจะต้องปวดตอนตอนนานแค่ไหน้ามันจะหายเริ่มห,หายไปหายไปแต่พอดียูยูกับปวดขาเจ้าเนี่ยปวดหน้าหนาวปวดทรมานมากเลยก็าสั้นเลยที่จีแต่ที่แกกินสองตองก็ก็หลังมาแกขโมยถุงเล่ยขโมยถุง ป้าแนะนำคนร้ายคนมาคนบอกว่ายาชุดนี้มันแพงแล้วป้าว่าแพงเนี่ยเวลาเราไปหาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอ่ะค่ารพเราค่าไปดูอาการนี้แพงกว่านี้อีกเราจ็บเงินขายของจ็ดเงินได้เป็นหมื่นๆน่ะแต่ยาแค่นี้มันสามารถที่จะอันเงินหมื่นๆน่ะมันสามารถจะรักษาตัวเราได้หรอมันไม่ใช่ยาวิเศษเป็นรักษาได้หลายเรื่องไคม ถ้าคุยอยากแนะนำเพื้อนที่มาเคยลองมาเขาเชื่อปาลองไปผิดกอน